ให้มาสิริพันธ์สิริพันธ์เข้าซ้ายย้อนกลับมาที่ต้องโดนเข้าขวาจอเปิดอยู่แล้วเปิดลูกนี้นี่ไงเราโอ
จอดจอเรียบร้อ้
ย
ยใจบอลทางออกขวาไปครับ
ย้อนกลับมานี่
แล้วเก็บได้ย้อนกลับมาที่โดโดนี่มองแล้วเปิดไปจุดนัดพบแล้วโฉบมาโมงแล้วผัวกับเข้าเสาอะ
อานนท์เข้าขวาอานนท์มาคนเดียวอานนท์ครึ่งแรกเอาจะเก็บตกได้แล้วเฮบัตโตซาแล้วจอจอ
อาบาตี้แล้วมีจังหวะสองแวนเดอร์ตามมาซ้ำดาบสองได้สำเร็จครับ
เรียบร้อยครับเป็นจังหวะที่กองหลังพลาดกันเองครับดูครับเนี่ยครับไปจับบอลไม่อยู่ครับโดนเฮเบอร์ตี้ฉกมาจิ้มฉีดยามาเซฟได้แต่ว่าวันเดอร์จะบุกไวมากครับตามมาซ้ำเข้าไปเลยครับ
อืม โอ้โหนึกว่าถ้ายิงออกก็คอนเทนต์เยอะเลยวันนี้
จะฉีกเลยหรือเปล่าครับเฮเบอร์ตี้ไหลต่อมาอานนท์แดงเถือกขอปิดท้ายก่อนจบครึ่งแรกได้ไหมแล้วก็นี่ไงล่ะ
เปิดมาแวนเดอร์แฮตทริกโอ้โห
โอ้โหฮัตทริกของวันเดอร์เลยครับใช่ครับ
เดอร์ครับดูภาพช้า
ต้องชมอานนท์เลยครับ
ใช่ครับ
ความฟิตมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้สุดครับแดงเถือกแต่สู้ครับเปิดมาสุดปลายเท้าแล้ววันเดอร์จิ้มเข้าไปเลยครับ
จิ้มด้วยซ้ายข้างเดิมเลยครับทีมมาครับ วีเชีย บี จี
ดูครึ่งหลังครับ บี ยู จะบวกลูกสี่มาแล้วว้าวแล้วยิงโอ้โห
โอ้ยแวนเดอร์
จังหวะทำชิ่งมาครับวันเดอร์กับเฮเบตี้แล้วเอียงขวามาไม่มีใครประกบก็ขอ stunning หน่อยครับโอ้โห
บอกแล้วว่าขาดแค่ขวาครับเหมือนได้ยิน
ไปท้าเขายิงขวาเขายิงโชว์เลยครับเฮเบตี้ได้
เออยิงกันอุตลุดทุกนัดแต่ทามาร์กวันนี้กดไปห้าแล้วนะอานนท์ซ้ายพี่วันเดอร์
ดูเอามาเอาเอา วันเดอร์
วันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์เข้าขวาซ้ายขวาเรียบร้อยเลือกมาเป็นขวาของแวนเดอร์ครับประตูที่หกของเขา
วันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์ ลูกนะ
คือถ้าอานนท์จ่ายไหมเนี่ยเขาอาจจะได้ไปแล้วไง
เอ
อานนท์ไม่จ่ายไงไม่งั้นคนเดียวเลยแล้วเหมาเข่งนี่ห้าประตูขอ้งแวนเดอร์ครับตรงนี้เลือกอยู่เอาซ้ายขวาขวาไปโล่งๆเลยครับ
อ โอ ตอนนี้เนี่ยสกอร์รวมเนี่ยแปดลูก